ตำรวจโรงพักสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะคะพร้อมด้วยกำลังหน่วยเฉพาะกิจตชด.ที่ 43 และก็เจ้าที่อุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรี เข้าไปนะคะเดินเท้าไปบริเวณป่าต้นน้ำของแม่น้ำเทพาค่ะในพื้นที่อำเภอกาบังจังหวัดยะลานะคะเพื่อที่จะผ่าพิสูจน์ซากช้างป่าที่ถูกยิงล้มลง2เชือกนะคะโดยแต่ละซากบอกว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่โครงกระดูกนะคะและก็อยู่ในลักษณะกระดูกที่กระจัดกระจายกันไปคนละทิศละทางค่ะ โดยเจ้าที่นะคะจากอุทยานแห่งชาติสันคลาคีรีสัตวแพทย์และก็เจ้าที่จากกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้านะคะรวมถึงตำรวจโรงพักสะบ้าย้อยและหน่วยเฉพาะกิจตชด.ที่ 43 ค่ะเดินเท้าเข้าไปนะคะบริเวณป่าต้นน้ำของแม่น้ำเทพาในจังหวัดยะลาค่ะเพื่อที่จะผ่าพิสูจน์ซากช้างป่าที่ถูกยิงล้มลง2เชือก โดยแต่ละซากนะคะเจ้าที่เปิดเผยค่ะว่าตอนนี้เหลือเพียงโครงกระดูกนะคะแล้วก็มีร่องรอยสัตว์ป่าไปแทะกินบ้างและบางส่วนแต่เจ้าที่บอกว่ายืนยันไม่พบงาช้างนะคะซึ่งเชื่อว่าน่าจะถูกตัดออกไปแล้ว โดยซากช้างนะคะที่เจอเจ้าที่บอกว่าพบหัวกระสุนปืนนะคะฝังอยู่ที่กระดูกสันหลังแล้วก็อีกตัวเนี่ยพบหัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันฝังอยู่บนกะโหลกค่ะซึ่งกระสุนชนิดนี้นะคะจะใช้กับอาวุธปืน AK47 และก็ไรเฟิลเท่านั้นค่ะนอกจากนี้ก็ยังพบเพิงพักจำนวน2จุดมีการผูกเปลนอนนะคะแล้วก็ค้นโดยรอบนี่ก็พบซากสัตว์ข้าวสารที่บรรจุนะคะในขวดน้ำอัดลมแล้วก็มีการฝังดินแล้วก็ยังพบแร้วดักสัตว์ด้วยทางนี้ทางตำรวจโรงพักสะบ้าย้อยได้มีการสืบสวนนะคะก่อนควบคุมตัวชายอายุประมาณ60ปีค่ะซึ่งเป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เข้าไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ไปสอบสวนเพราะว่าเจ้าที่เปิดเผยนะคะว่าพบพฤติกรรมในการล่าสัตว์ป่าแต่ยังให้การปฏิเสธพร้อมกับมีการเข้าตรวจค้นในบ้านเช่าผู้ต้องสงสัยเจ้าที่บอกค่ะว่าพบซากสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะไม่ว่าจะเป็นซากเม่นซากเก้งนะคะรวมทั้งไม้กฤษณาและกระสุนปืนพร้อมกับนำไปค้นในขนำนะคะที่สร้างในป่าพบอาวุธปืน AK47 และปืนลูกซองอย่างละ1กระบอกค่ะเบื้องต้นได้มีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลในข้อหาครอบครองซากสัตว์ป่าและก็ข้อหาครอบครองเครื่องกระสุนปืนนะคะรวมไปถึงไม้ห่วงห้ามส่วนอาวุธปืนยังต้องรอการพิสูจน์นะคะว่าเป็นของผู้ต้องสงสัยรายนี้จริงหรือไม่พร้อมกันนี้นะคะเจ้าที่บอกว่าจะมีการเร่งสืบสวนเพื่อขยายผลหาตัวผู้ร่วมกระบวนการและชาวบ้านค่ะที่ชี้เป้าให้นายพรานเพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นขบวนการก่อเหตุนะคะในการล่าช้างป่าเพื่อตัดเอางาตามใบสั่งของกลุ่มนายทุนแล้วก็จะมีการเร่งหาเบาะแสเพราะคาดว่าน่าจะยังมีซากช้างป่าที่ถูกยิงล้มนะเอาไว้ในป่าเพื่อตัดเอางานะคะมากกว่าที่เจ้าที่ตรวจเจอในครั้งนี้เนี่ย2ตัวด้วยกันแล้วก็บอกว่าน่าจะมีมากกว่านี้อีกซึ่งจะมีการลงพื้นที่นะคะไปค้นหาแล้วก็สืบข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ต่อไปค่ะ